อืม ตื่นเช้าแล้วเหม่งน้อยตื่นเช้าแล้วครับ อืมสดชื่นไหม สดชื่นหรืออยากนอนต่อ อืมเหม่งน้อยเหม่งน้อยเจ้าปัญญา <laughs> เหม่งน้อยเจ้าปัญญา อืม แก้มเธอเนี่ยไอ้แก้มของเธอเนี่ยอืม อืม อืมไอ้จำมั่มน้อยไอ้จำมั่มน้อย <laughs> อู้ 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 I love you. I love you. <laughs> I love you. <laughs>